จากประสบการณ์นะครับที่ผมยิงแอดใน TikTok มาประมาณ สาม ปีเนี่ยมันทำให้ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าโฆษณานะครับก็ไม่ได้แพงทุกๆวันนะครับแล้วก็โฆษณาก็ไม่ได้ถูกทุกๆวันด้วยนะครับดังนั้นนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามหาเทคนิคอะไรต่างๆนานาเลยนะเพราะการยิงแอดนะครับมันอยู่ภายใต้กฎของการสุ่มนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะทำเทคนิคยังไงก็ตาม หรือคุณจะทำคอนเทนต์ดียังไงก็ตามนะครับมันจะมีทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดีนะครับประเด็นที่สำคัญก็คือในวันที่ดีเนี่ยคนยิงแอดเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ทำงานง่ายมากเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรมากเลย เราแค่เพิ่มงบประมาณหรือทำการโคลนนิ่งทุกอย่างก็จบแล้ว แต่ประเด็นก็คือว่าในวันที่แอดไม่ดีเนี่ยครับเราจะต้องทำการปิดแอดให้ทัน หรือเราอาจจะต้องลดงบประมาณให้ทันด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้หลาย ๆ คนเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างที่ผมพูดไปนะครับเลยเป็นเหตุผลที่วันที่ค่าโฆษณาเขาดีเนี่ยเขาได้กำไรกลับไปใช่ไหมครับแต่พอวันที่ค่าแอดแพงเนี่ยเขาไม่สามารถเก็บกำไรในวันที่เขาทำได้ดีก่อนนั้นๆได้นะครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าพอเราดูค่าเฉลี่ยออกมาทั้งเดือนเนี่ยหลาย ๆ คนบ่นว่าค่าโฆษณาแพงมาก แต่เขาลืมคิดไปนะครับว่าใน สามสิบ วันเนี่ยมันจะมีทั้งวันที่ดีและวันที่ไม่ดี ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเก็บกำไรในวันที่ดีได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยในวันที่เราไม่ดีนะครับเราก็ใช้ตัว เอ ไอ Robot เนี่ยเข้ามาควบคุมนะครับตัวไหนที่มันไม่ดีมันจะทำการปิดให้เราอัตโนมัติ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมาได้กำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับใครสนใจทักเข้ามาคุยสอบถามกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ